ครับสวัสดีครับพี่น้องมิตรสหายสายเขียวหัวใจเดียวกันทุกท่านสู่ผู้สุคนนะครับ วันนี้รายการคนกับป่าสันดาวเทียมนะครับได้มาพบพ่อ พี่น้องคือเก่าคือหลังครับ เช่นเก่าเหมือนเคยนะครับที่ได้มาพบพ้อกัน ในช่อง YouTube นะครับ วันนี้ผมมาอยู่ที่ สวนคะน้าทองคำนะครับ หนองขุนโลง หรือว่าหน้าและหน้าสวนผสมนะครับที่ผมเฮ็ดไว้ สองปีที่แล้วนะครับที่ปลูกต้นไม้ด้านข้างหน้าปลูกต้นไม้สองปีที่แล้วปีนี้มาเบิ่งเขาครับพี่น้อง เขาปีนี้เป็นเขาพันธุ์ผสมครับ ผสมที่นี่คือหน้าวานกับ หน้าวานกับหน้าดำนะครับมาสามมาสมเขานะครับ งาม ใช้ได้นะครับงานพอได้อยู่พอได้เก็บเกี่ยวนะเขาพื้นที่หกไร่นะครับมองนี่กันด้านกันแท่หน้าไปแล้วก็ ทางไปแล้วก็เลยอยู่สี่ไร่นะครับก็พอได้เก็บเกี่ยว อีกไปจักมือรถกับรถเกี่ยวนะครับตามคิวเพิ่นเพิ่นว่าซั่น วันนี้ผมมีประเด็นสิมาคุยกับพี่น้องเรื่อง การปลูกต้นไม้นะครับไม้ไม้ก็งามเขาก็งามปีนี้ เลยมาถ่ายทำให้พี่น้องเบิ่งว่าต้นไม้ในคันนาทองคำผมเป็นจังไดแน่นะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องรอเบิ่งเนาะ ครับนี่ก็เป็นโซนหน้า ของ โซนสุดท้ายข้างหน้านะครับก็เป็น ที่ปลูกที่ด้านข้างหน้ากันมาปลูกต้นไม้นะครับไว้เพื่อ ให้เป็น ห่มเป็นเงาหรือเป็นทรัพย์สินเป็น อันนั้นของโลกของคนเราต่อไปนะครับ ตอนนี้ฟังฟังฝากทั้งที่ ขวามือผมนี่คือน้ำท่วมนะครับเป็นพื้นที่ของญาติกันครับของป่า เพิ่นเห็นหน้าบ่ได้นะครับประมาณสี่ไร่หรือห้าไร่ ทีนี้ก็เลย เพิ่นได้ปลูกต้นไม้ไว้คือผมนะครับเฮ็ดเฮ็ดที่หลังผมอยู่ปีหนึ่ง เป็นการที่ว่าหนึ่งเฮาบ่ได้เฮ็ดนา เสียเขาไปเสียพื้นที่เฮ็ดนาไป กันนี้ในต้นไม้นะครับที่ใหญ่ <coughs> ต้นไม้นี่คือต้นไม้ที่ปลูก ที่หลังผมปีหนึ่งนะครับต้นโตต้นใหญ่พอได้นะครับ แต่มาเสียที่ให้ที่หน้าคือบ่ได้ดำนานะครับดำนาบ่ทันหว่านบ่ทันก็เลย ก็บ่เป็นหยังครับยังได้ต้นไม้ใหญ่ขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ ที่มาเมืองโซนนึงนะครับที่เป็นของ หน้าขางเคียงกันนะครับแต่ว่าเขาบ่ได้ปลูกต้นไม้ไว้นะครับ บ่ได้ปลูกต้นไม้ไว้คือผมคือป่านะครับแต่ว่า เขากับบ่ได้หน้านะบ่ได้เฮ็ดนาคือหว่านเขาบ่ทันคือกันนะครับ เป็นโซนที่ผมมาทางป่าวังหันนะครับเนาะวังคลิปที่แล้วที่ก่อน <coughs> นี่ครับ ก็คือเขาเฮ็ดนาบ่ทันเนาะ เฮ็ดนาบ่ทันตัวนี้ก็เลย อันนั้น ป่าทิ้งครับป่าทิ้งป่าทิ้งก็บ่ได้หยังนะครับ ต้นไม้ก็เป็นต้นไม้เดิมต้นไม้เก่า เขาก็บ่ได้พอเม็ดอู้ป่าครับป่า เป็นทางคลองน้ำไหลนะครับคลองน้ำไหลป่ามักขึ้นมาอยู่ ก็บ่ได้พอเม็ดนะครับ ไปก็บ่ได้หยังเลยต้นไม้ก็บ่ได้หยังก็บ่ได้เป็นการเสียประโยชน์เสียเปล่านะครับเสียเปล่า ในที่เขาก็เห็นผมเฮ็ดแต่เขาบอกว่าผมเป็นบ้านะครับ สองปีผ่านไปผมได้ต้นไม้นะครับสูงท่วมหัวแล้วนะครับแต่เขาบ่ได้หยังเลยนะครับเขาบ่ได้เห็นหน้าเขาก็บ่ได้หยังเลย การเสียโอกาสนะครับเนาะ นี่ครับต้นไม้สองปี ตะเคียนเนี่ยประมาณสี่เมตรแล้วครับสามถึงสี่เมตรตะเคียนยางนา นี่มีรายได้ มีผลพอได้คือหนึ่งบ่ได้เห็นหน้ากันยังได้ต้นไม้นะครับ ตอนนี้ปีไหนผมได้ทั้งหน้าได้ทั้งเขาได้ทั้งต้นไม้ เป็นปีที่อุดมสมบูรณ์พอสมควรนะครับ บ่คือกันกับคนข้างๆคนเฮ็ดแต่หน้าคนก็บ่ได้หยังเลยนะครับจาก ที่เห็นเห็นมานะครับ ของป่าผมถึงสิบ่ได้เข้าเต็มที่ยังได้ต้นไม้นะครับ ต้นไม้ก็ประมาณเกือบพันต้นนะครับพื้นที่สิบกว่าไร่ของป่ากันนั่นคือผมเฮ็ดนี่นะครับนั่นเป็นคูเป็นถนน ปลูกไปเรื่อยๆครับผม ครับก็เป็น ความคิดของแต่ละคนนะครับบ่คือกัน ถ้าคิดคือกันโลกนี้มันก็ สิไปในทางเดียวกันแต่ว่านี่เขาคิดคนละอย่างเนาะ คนหนึ่งบอกว่าปลูกต้นไม้มันหกคันหน้าหกหน้างำเขา ก็มันเป็นเท็จจริงจะได้ก็เบิ้งนะครับเบิ้งเอาแต่ว่าสองปีนี่ก็บ่ทันถึงกันขั้นขันงำหน้างำเขานะครับ แต่ว่าผมปลูกลองตามตะเวนนะครับ ต้นไม้หลายๆพันธุ์หลายชนิดนะครับ พวกกัดเก่ากันเก่านี่ใหญ่ไว้ครับกันเก่าหรือว่าตามเสา ยางนาพวกนี้กันเก่านี่ขุดเอ่อให้เป็นไม้ล้อมนะครับเนาะเตรียมเป็นให้ไม้ล้อม ปลูกไว้เพื่อเป็นไม้ล้อมล้อมขายในอนาคตนะครับ มองบ่ได้ขาย <coughs> เขาคือเขาหลายก็ได้ขายต้นไม้ เป็นผมก็เป็นเงาเดี๋ยวสองสามปีก็ขายก็ได้นะครับ เขาก็งามพอได้อยู่ ป่านนี้เป็นต้นไม้เก่าครับผมไม้เก่า ก็เลย คิดว่าถ้าเกิดเฮาบ่เฮ็ดไว้ในปีนี้ปีใกล้ อ่าหรือปีต่อๆไปก็เฮาบ่ได้เฮ็ดไว้นะครับมันก็สิเป็นว่างเปล่าเหมือนหน้าที่เฮ็ดเบิ่งให้เบิ่งเมื่อกี้นะถ่ายทำให้เบิ่ง นี่ก็หลากหลายสายพันธุ์นะครับ ในพื้นที่แคบๆตัวนี้ ตั้งขึ้นมาแค่ ตั้งความกว้างแค่สามเมตรนะครับ หลากหลายสายพันธุ์อันนี้ต้นสะแบงนี่เกิดเองนะครับเกิดเอง ไผ่ก็เป็นไผ่ อ่า ไผ่ม่วงหวานนะครับเอามาขยายพันธุ์ไว้ได้สองปีคือกันเออได้ปีหนึ่งครับเป็นปีหนึ่งปีกว่ามาทีหลัง เป็นบักม่วงบางอย่างนำนะครับหลายๆอย่างปลูกปะปน ตรงไหน ส่วนมากต้นต้นสะแบงนี่สิเกิดเองนะครับ เป็นลูกแม่เออลูกของต้นแม่มาอยู่ไกลปิ้วมาเกิดเองเลยก็เลยปล่อยเลยนะครับ อ่ารถเกี่ยวเขาก็ดังวุ่นวุ่นอยู่นะครับผมบ่ทันถึงคิวเกี่ยวก็เลยย่างมาเบิ่ง เบิ่งน้ำเบิ่งในนะครับ ว่ามันเป็นจังได พอเปล่งน้ำออกบ่หรือน้ำพอดีแล้วก็สิได้เกี่ยวพอดีพอดีงามนะครับ มาเขาก็นี่ก็ใหญ่คือกันนะครับ พ่อก็จะปลูกแต่ต้นไม้ป่าปลูกอันกินน้ำนะครับ คือพวก ข่าขิงตะไคร้พวกนี้ก็ต้นไม้ ป่าแหน่หยังแหน่ ไม้ไผ่ปลูกบ่ได้กินหนอ นะครับ กล้วยกล้วยบ่ค่อยได้กินอะไรครับกล้วยมันบ่ค่อยเป็นเครือเป็นหน่วยนะครับ มันก็เป็นหญ้า หญ้าหวานแล้วก็พวกข่าเลาะแดนดินแดนนะครับนี่ แล้วก็ปลูกหวายไว้นะครับ แล้วก็นายจะปลูกมะพร้าวไว้อีกนะครับด้านเขาอีกปลูกมะพร้าวจังสีจังสีแล้วนะครับจังสี เป็นเขตแดนห่างจากเขตแดนประมาณสองเมตรนะครับ ครับโซนทางนี้ก็ปลูกต้นไม้ผสมกับต้นพร้าวนะครับต้นมะพร้าวนำ ปลูกพร้าวเพื่อได้เก็บกินหน่วยนะครับกำลังงาม ปีกว่าๆนะครับมะพร้าวปลูกที่หลังต้นไม้อีกนะครับเพราะว่ากว่าพันธุ์บ่มีนะครับพันธุ์บ่มี หลายๆอย่างครับที่เฮ็ดไว้นี่ต้นพร้าวก็ใหญ่คือกันนะครับ เหมือนเฮ็ดแต่หน้าไว้แต่ปลูกต้นไม้ปลูกมะพร้าวไว้นำนะครับ ครับก็เป็นการปลูกผสมผสาน ไปเรื่อยๆ ครับโซนนี้ก็เป็นโซนหนองสานะครับหนองน้ำที่ขุดไว้หลายปีที่แล้วนะครับ เล็กๆน้อยๆแต่ว่าน้ำก็บ่เคยแห้งครับก็เดินหางพอได้ใส่น้ำอยู่ครับ ปลูกไผ่ปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่างนะครับหลายชนิดไผ่ก็หลายกอ เก็บเก็บหนอก็ยังกินนะครับปลูกบักซีดาปลูกบัก ม่วงไว้นะครับในโพน ข้างๆเถียงนาเนี่ยครับ เป็นเถียงนาที่สร้างมาเพื่อมาพักผ่อนยามนั้นนะครับ ที่นี่ก็สิได้ ตัดหญ้าบำรุงดินนะครับบำรุงปุ๋ยใส่แหน่นะครับบักซีดาบักนี้สิได้กินหน่วยแล้วนะครับ ครับก็ขอบคุณพี่น้องมีสายสายเขียว หัวใจเดียวกันทุกท่านนะครับ ที่เขามาชมคลิปของ คนกับป่าเมื่อนี้มาอยู่หน้าครับบ่ได้ออกไปลาดตระเวนหา ถ่ายทำช่องได้ทำเกี่ยวกับป่าส่วนคนอื่นเพราะว่า ฤดูกาล เก็บเกี่ยวนะครับเป็นเดี๋ยวก็เลยบอกเป็นการรบกวนพี่น้องมีสายสายเขียวครับขอบคุณครับที่ติดตามรับชมกดแชร์กดไลค์ กับช่องคนกับป่าน้ำเนเด้อครับเด้อขอบคุณครับสวัสดีครับ